สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยตาวิเศษค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมปริศนาคำทายอะไรเอ่ยกันดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ย ฉันอยู่ริมถนน มากด้วยผู้คน สัญจรไปมา ใช้ฉันรับของ ไม่กลาดเกลื่อนตา ทุกคนรู้ไหมว่าฉันคืออะไร เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าเราจะตอบว่าอะไรดี คำตอบนะคะนั่นก็คือถังขยะนั่นเองค่ะ หน่วยตาวิเศษ ความหมายของขยะ ขยะหรือขยะมูลฝอยนะคะ หมายถึงเศษสิ่งของที่ทิ้งแล้ว จากกระบวนการผลิตและอุปโภค ซึ่งเสื่อมสภาพจนใช้การไม่ได้ หรือไม่ต้องการใช้แล้วค่ะ บางชนิดนะคะเป็นของแข็งหรือกากของเสียค่ะ มีผลเสียต่อสุขภาพทางกายและทางจิตใจค่ะ เนื่องจากสกปรกนั่นเอง เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วยค่ะทำให้เกิดมลพิษ เช่น ถุงพลาสติก เศษอาหาร ถ่านไฟฉาย กล่องนม กระดาษ แก้ว โลหะ เศษผ้า เศษไม้ เป็นต้นค่ะ ประเภทของขยะนะคะ ขยะทั่วไปนะคะ คือขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกค่ะ เช่น ซองพลาสติกนะคะ เปลือกลูกอม ขยะประเภทนี้นะคะ จะถูกนำไปกำจัดตามกระบวนการค่ะ เช่น การฝังกลบนะคะ การเผาด้วยเตาเผาขยะเป็นต้นค่ะ ขยะเปียกนะคะ คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ เช่น ผัก ผลไม้ หรือเศษอาหารค่ะ นิยมนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อเป็นอาหารบำรุงพืชและบำรุงดินค่ะ ขยะรีไซเคิลค่ะ คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง เช่น แก้ว ขวด กระป๋องต่างๆ โดยผ่านวิธีการแปรรูปต่างๆ ก่อนที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ขยะอันตราย คือขยะที่มีพิษ มีสารปนเปื้อนต่างๆนะคะ เช่น ขวดยา หน้ากากอนามัย เข็มฉีดยา แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะต่างๆนะคะ ขยะเหล่านี้นะคะต้องแยกออกไปจากขยะทั่วไปนะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดการปนเปื้อน และก็ถูกกำจัดอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีการกำจัดขยะกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการเผาขยะนั่นเองค่ะ การเผาขยะนะคะเป็นวิธีที่ง่าย แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าการเผาขยะเนี่ยมีผลเสียมากเลยนะคะ เพราะการเผาขยะจะทำให้เกิดมลพิษจากควันค่ะ และเป็นมลพิษทางอากาศค่ะเด็ก ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการฝังกลบนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะการฝังกลบขยะนะคะ ต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนค่ะ เพราะมีผลเสียที่เกิดขึ้นคือขยะมีกลิ่นเหม็นและอาจจะเน่าเสียได้ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อยู่แถวนั้นค่ะเด็กๆ วิธีสุดท้ายนะคะก็คือการนำมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ การนำมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการลดขยะได้ค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะมาชวนเด็กๆ แยกขยะกันเถอะนะคะถังขยะสีน้ำเงินนะคะ คือขยะทั่วไปค่ะ เช่น เศษกระดาษนะคะ ซองพลาสติก เปลือกลูกอม กล่องโฟม หลอดพลาสติก แก้วกระดาษเคลือบเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นถังขยะสีเขียวค่ะ หรือว่าขยะเปียก ขยะอินทรีย์นะคะ ขยะที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ เช่น เศษอาหาร ผักผลไม้ ใบไม้ กิ่งไม้ ซากพืชซากสัตว์ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นถังขยะสีเหลืองนะคะ ก็คือขยะรีไซเคิลค่ะ บรรจุภัณฑ์นะคะ หรือวัตถุที่เหลือใช้นะคะ สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะคะ เช่น กระดาษนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ ลังกระดาษ ขวดแก้ว กระป๋อง ขวดน้ำ แก้วพลาสติก เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นถังขยะสีแดงนั่นเองนะคะ ก็คือขยะอันตรายค่ะ เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉายนะคะ แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ ภาชนะปนเปื้อนสารเคมีเป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยตาวิเศษในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย